สนับสนุนโดย กลาซูลิต สีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ
I've got some fat to lose and something else too. I never knew the rules because I've never had a girlfriend. I suppose I've got a lot to learn.
สิ่งที่สัมผัสได้จากการพูดคุยกับหมอหนึ่งนะครับ เจ้าของ Mini car thailand ทำให้ผมรู้ว่าอะไรก็ตามถ้าเราชื่นชอบมัน ถ้าเราได้ทำมันแล้วก็ได้รักมันแบบจริงๆจังๆ วันหนึ่งมันก็สามารถเป็นงานที่หล่อเลี้ยงเราได้เหมือนกัน แล้วก็ได้เห็นมุมมองนะครับ แนวคิด การพัฒนาอะไรต่างๆ จากจากตัวหมอหนึ่งเองแล้วก็ Mini car thailand ทำให้รู้ว่าเฮ้ยคนไทยเราเราก็เก่งนะ ไม่ได้ไม่ได้แพ้เมืองนอกเมืองนาไม่ได้แพ้ชาติใดเหมือนกัน สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือจริงๆแล้วไอ้มุมมองทางพาณิชย์การค้าอะไรต่างๆ ผมว่าในเมืองไทยแบบนี้มีมีคนทำลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงบอกไม่ได้หรอกครับว่าใครจะเป็นการลอกเลียนแบบใครนู่นนี่นั่น แต่ผมเชื่อว่าเมื่อมันมีออกมาเยอะๆ แล้วทุกคนได้พัฒนาทุกอย่างแข่งกัน วันหนึ่งไอ้ประโยชน์ตรงนั้นอ่ะมันจะไปตกถึงมือผู้บริโภคหรือว่าถึงมือคนที่ชื่นชอบแล้วก็ซื้อมันไปเล่น หรือแม้กระทั่งคนที่ซื้อไปเล่นเอง เขาก็ยังมีโอกาสที่จะนำพวกนั้นไปปรับแต่งปรับจูนอะไรในมุมมองของเขา ให้มันสามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็สวยงามในแบบฉบับของเขา
Where all the lovely ladies offered me their help. And then I really found out out where the lights are red and the pretty ladies claw from their shop floors. Out where the films are blue.
หมอหนึ่งครับหลังจากได้ไปลองรถมาแล้วต้องบอกว่าโอ้โหเฟี้ยวสุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียวเลยครับ
ครับ <laughs> ยินดี
ไปลุยทั้งทางเรียบแล้วก็ไปลุยทางลูกรังทางอะไรผมแบบเมื่อกี้เจอฝูงสุนัขฝูงใหญ่ไล่มาด้วย
ครับ ครับ
ก็เลยซัดลูดไปเลย
<laughs> ครับ
ก็ยังควบคุม control รถได้ดีเลย
ครับ
ต้องบอกว่าสมรรถนะด้วยซีซีแล้วก็น้ำหนักหรือว่าอะไรต่างๆผมว่ามันลงตัวนะ
ครับ ใช่ครับ
ถือได้ว่าขับขี่แล้วเฟี้ยวฟ้าวทีนี้มันมีเรื่องที่ติดค้างกันอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเจ้า Mini car คันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องทะเบียนหรือว่าอะไรต่างๆกับเรื่องกฎหมายหรือว่าอะไรเงี้ยมันหนึ่งมันมีคำตอบอะไรของมันบ้างครับ
ก็ตอนนี้ครับสามารถจดทะเบียนที่เป็นรถยนต์การเกษตรได้
ครับ
ที่เป็นทะเบียนเอ่อป้ายส้มตัวอักษรสีดำ
อืม
ครับก็ไปทำการจดเป็นรถยนต์การเกษตร
เป็น step เหมือนรถรถพวก buggy ทั่วไปแล้วครับใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ไม่สามารถจดจดพวกนั้นได้เลย
อ๋อ ครับ
แต่การออกถนนก็จะถูก เอ่อจำกัดตามทะเบียนของเขาแต่ยังยังไงก็แล้วแต่ถึงมีทะเบียนผมก็ไม่อยากจะให้ออกถนนใหญ่
อ่าอ่า ครับผม ครับ
เพราะถึงสมรรถสมรรถสมรรถนะรถมันจะดี
ครับ
แต่ด้วยอันตรายที่รถยนต์คันอื่นจะมองไม่เห็นเราเพราะว่ามันค่อนข้างเตี้ย
อ่า อืม
อาจจะเกิดอันตรายแต่ก็อยากให้ขับขี่
อยู่ในที่ที่ที่จำกัด
ใช่ที่จำกัดแล้วก็หรืออยู่ในก๊วนที่เรา
อืม อยู่ในซอยในหมู่บ้านจะขับกินลมเท่ๆกันอยู่ในนั้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ได้ครับ
นะฮะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนิดนึง
หรือขับในสวนก็ได้
อ่ะ
ตัวนี้ขับขับในสวนได้เลยนะครับในลงลงนาลงไร่ได้เลย
เอาสนุกสนุกสนุก อืมจริงๆไม่ใช่เฉพาะผมว่ามันเป็นรถอย่างหนึ่งที่ที่เด็กก็สามารถ
ใช่ครับ
ก็ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะผมว่าไม่มีอันตรายอะไรมาก
ครับ
อืมก็ในเรื่องทะเบียนก็จบไปแล้วแล้วอนาคตหมอหนึ่งมันมันจะมีมอกมีอะไรหรือเปล่าครับผมอยากรู้เรื่องนี้ด้วย
เนี่ยครับตอนนี้ เรื่องมอกแล้วก็เรื่องมาตรฐานต่างๆเนี่ยตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการ
ครับ
อยู่ทำเรื่องเอ่อขอมอกตัวถัง
อืม
ขอมอกตัวรถ
ครับ
เพื่อจะได้เอ่ออัปเกรดในการจดทะเบียนที่มันสูงกว่านี้ขึ้นไป
อืม
นั่นแหละครับ
อืมทีนี้ step ต่อไปของการพัฒนาของ Mini car thailand ถ้าสมมุติวันหนึ่งมีออเดอร์เยอะขึ้นวันนี้โรงงานอะไรต่างๆเรารองรับไหวไหมครับ
รองรับไหวครับเอ่อเดือนหนึ่งอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบคัน
อ๋อสำหรับรายการผลิต
ใช่ครับอันนี้คือแบบสบายๆอย่างพวกผมแต่คือถ้าถ้าถ้าจะเร่งมีลูกค้าตอบรับที่ดีขึ้นก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการผลิตที่ดีขึ้นกว่านี้
อืม ครับผม อืม ทางนี้การตอบรับเนี่ยมีเฉพาะเมืองไทยหรือเปล่าหรือว่ามีต่างประเทศด้วยครับ
มีต่างประเทศด้วยครับตอนนี้คือต่างประเทศสนใจเยอะมากนิวซีแลนด์ออสเตรเลียอเมริกาสนใจติดต่อเข้ามาคุยไม่ว่าจะเป็นแชทเป็นไลน์อะไรต่างๆติดต่อผมืตลอดเลยเพราะว่าเอ่อต่างประเทศพวกนี้เขายังไม่มีเอ่อเขาเรียกยังไงดีฮะ
อืมอ ม บริษัทที่ทำแบบนี้เป็นรูปเป็นรูปแบบจริงจัง
บริษัทเออใช่บริษัทเชิงพาณิชย์ต่างๆที่แบบจริงจังเพราะนอกนั้นมันจะเป็นแนว hobby แนวงานเหล็กคือถ้าคุณอยากได้คุณต้องทำเอง
อืม อืม
คุณต้องทำที่ garage หลังบ้านเอง
อ่าเป็น home garage อืมเป็นการ
ใช่
ดี ไอ วาย custom เอง
ถูกต้องครับพี่
อืมทีนี้พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วพูดต้องพูดอีกอันนึงซึ่งข้ามไปไม่ได้เลยหมอหนึ่งก็มีทั้งการตลาดทั้งในและและนอกประเทศละ
ครับ
ทีนี้ช่องทางการติดต่อ ถ้าใครอยากจะดูถ้าไม่ได้ออกรายการแบบนี้เราจะดูช่องทางไหนได้บ้างที่ที่ที่จะได้มีดูความเคลื่อนไหวการพัฒนาอะไรต่างๆแล้วก็ร่วมพูดคุยกับ
<laughs> ก็ ครับ
Mini Car Thailand
ก็ตอนนี้พื้นฐานเลยก็ที่ Facebook ครับก็เอ่อ
ครับ
Facebook แล้วก็เอ่อ
เป็นแฟนเพจใช่ไหมครับ
ใช่เป็นแฟนเพจครับ
Mini Car Thailand
Mini Car Thailand เลยก็ลองเข้ามาดู
ครับ อ่าไปกดไลค์กันดู
กดไลค์มาดูพูดคุยกับผมได้ผมคุยกันภาษาบ้านๆ
ครับ โอเค
เหมือนพี่โดมเลยแหละครับ
<laughs> แล้วไงยังไงต่อครับมี
หรือนั้นก็เข้าไปดูในแฟนเพจของพี่โดมได้
ได้ครับผมแล้ว
นะครับ ไอจี พี่โดมอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าได้ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูกันบ่อยๆสำหรับรถนิยม
ครับ ครับผม
นะครับต้องบอกเลยแนะนำนะครับท่านใดที่อยากได้ความแปลกใหม่อยากได้อ่า งานที่ไม่ซ้ำใครแล้วก็มีของเล่นไว้เล่นที่บ้านแนะนำเลยที่นี่
ครับ
Mini Car ยังไงวันนี้ถ้ามีเรื่องราวอะไรดีๆอีกเราขอรบกวนหรือว่ามีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ
ครับ
ผมเห็นยังมีตัวทีเด็ดเป็น differ ในซ่อนอยู่ข้างใน
เก็บ ใช่ครับเก็บไว้ drift ครับ
อ่ะเดี๋ยวยังไงมีอีกตรงเนี้ยเดี๋ยวรบกวนมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง
ยินดียินดีครับยินดียินดีต้อนรับตลอดเลยครับ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้ครับขอบคุณหมอหนึ่งมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่โดม
กับ Mini Car Thailand ครับผม
ครับผม
ยังไงฝากเรื่องราวพวกนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างมีอะไรสนใจกันมาก็
ครับ
ติดต่อกันมาได้เลยครับสำหรับรถนิยมสำหรับวันนี้ครับรายการรถนิยมของเราครับเดี๋ยวคงต้องลาจากหมอหนึ่งไปก่อนวันนี้
สวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่นอนบ่อยๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ผมมีโอกาสนะครับจากหมอหนึ่งให้ลองไปสัมผัสเจ้าตัวรถต้นแบบของเขาแล้วก็ได้ไปลองไปลองขับขี่ดู ก็สัมผัสได้ถึง feel แบบ ความเพลิดเพลินสนุกสนานนะครับซึ่งประสิทธิภาพหรือว่าอะไรมันอาจจะสู้รถยนต์จริงๆไม่ได้แต่ถามผมถ้าในแง่ ความสนุกแล้วอ่ะ มันมันไม่แพ้รถยนต์เลยนะครับแล้วก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ที่ ผู้คนที่จะมีของเล่นเอาไว้วิ่งเล่นในบ้านหรือว่าวิ่งเล่นแถวแถวบ้านในหมู่บ้านหรือว่าอะไรเงี้ย น่าจะเป็นของเล่น ที่น่าสนใจแล้วก็อีกหน่อยไม่ไม่ทราบว่ามันจะกลายเป็นแฟชั่นด้วยหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าอนาคตไม่แน่แล้วตอนเนี้ย เมื่อมี การเผยแพร่มีสื่อต่างๆเข้าไปเยี่ยมชมกันมากมากมาย ซึ่ง การขับในวันนั้นก็ได้ลองทั้งพื้นเรียบพื้นขรุขระ พื้นอะไรต่างๆก็ มันยังมีบางจุด เราก็คิดอยู่ในแอบคิดในใจเหมือนกันคุณผู้ชมว่า เฮ้ยถ้าเรามีโอกาสได้เอามาทำเองอะ เราเราจะแก้ไขอะไรตรงนั้นได้ได้หรือเปล่าแล้วก็เราจะสามารถออกแบบมัน ที่เป็นตัวของเราเองยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็มีการพูดคุยกับกับทาง Mini Car Thailand เหมือนกัน สุดท้ายแล้ว อ่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองไปติดตามชมดูว่า แล้วเราได้อะไรกลับมากับเทปนี้บ้างครับ ในการมาของเรานะครับรถนิยมกับ Mini Car Thailand คงยังไม่จบยังไม่เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้อาการคันไม้คันมือของเรามันกลับมาทุกครั้งแล้วก็ต้องขอบคุณหมอหนึ่งอีกครั้งนึงนะครับต้องขอบคุณล่วงหน้าเลยครับสำหรับ เจ้า prototype นี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่า เมื่อมันไปอยู่ในมือพวกเรารถนิยมแล้วเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหน
ลองดูลองดูลองดูครับพี่
ต้องลองดูใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อยาก อยากไฟกันมานานแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Seventeen.
I go to public school.
อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆสำหรับการไปของเราในวันนั้น เราเราแอบคิดในใจอย่างอย่างที่บอกไว้ว่าเฮ้ย ถ้าเป็นเราเราจะทำอะไรกับมันเราจะ ทำอะไรได้ไหมหรือว่าอะไรก็ลองแชร์ไอเดียกับกับคุณหมอหนึ่งเขาดู สุดท้ายแล้ว เอ้ยเราได้การตอบรับจากจาก Mini car Thailand ว่าคุณหมอคุณหมออยากลองไหมถ้าอยากลองเนี่ยลองเอากลับไปทำดูไหม อ่าผมสนับสนุนตรงนี้ ผมอยากให้คุณหมอลองลองไปปรับ หรือว่าอยากไปแต่งหรือว่าอยากไปทำอะไรในมุมมองคุณหมอ ผมให้โครง กับเครื่องตรงนี้ที่เป็น pattern อยู่แล้วเนี่ยให้คุณหมอไปลองเลย ซึ่งเราก็เอามาเลือกโอ้โหมีทั้ง ตัว ซี ซี อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี มี สองร้อยห้าสิบ แล้วก็มีตัว modify อะไรของเขาผลปรากฏว่าเขาก็ให้ตัวแรงเรามาเลย แอบคิดในใจดีดีใจลึกๆเลย แล้วก็ทำให้เรา ต้องย้อนกลับไปที่นั่นอีกวันหนึ่งเพื่อไปนำรถกลับมาที่สตูดิโอโรงรถนิยมของเราภาพในหัวตอนนั้นคิดอย่างเดียวเลยเอ๊ะแล้วเราจะทำให้มันออกมาแบบไหนดีแล้วก็ เราเคยมีความคิดตอนเด็ก ผมจินตนาการจากของเล่นในวัยเด็กของผมแล้วก็ รถที่ผมชื่นชอบ ในยุคต่างๆเราจะเอามาผนวกกันเราจะเอามาผสมผสานกันให้มันเป็นงานศิลปะแบบเราแล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพเรื่องสมรรถนะแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เราสามารถพอจะทำได้ในงบประมาณของเรา ต้องไปติดตามดูว่าแล้ววันหนึ่งถ้ามันมาอยู่ที่มือของพวกเรารถนิยมแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง ถึงตอนนี้งานต่างๆก็ยังต้องรันไปเรื่อยๆแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ลงมือกันเมื่อไหร่เพราะว่าของพวกนี้ต้องอาศัยจินตนาการแนวคิดอะไรบางอย่างซึ่งคงต้องใช้เวลากันนิดนึง นี่แหละครับความมันความหฤหันมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เมื่อเราได้ เจ้าโครงนี้ไปแล้ว ผลงานการออกแบบ มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ด้วยเพราะยังคิดอะไรไม่ออกเหมือนกันแต่ถ้ามันไปถึงที่รังแหล่งกบดานของเราแล้วเนี่ย ผมว่าอะไรต่างๆมันจะเริ่มออกมา ผมมองเห็นอะไรบางอย่างของเจ้านี่ละ มันอาจจะต้องเป็นงานงานหนึ่งที่เรา ต้องได้ไฟกันสุดๆแล้ว เดี๋ยวยังไง ถ้าผมติดปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องกลไกเทคโนโลยีอะไรเงี้ยเดี๋ยว จะมาปรึกษาหมอหนึ่ง
ยินดีครับ
ผมติดค้างเรื่องนี้ที่ไม่ได้คุยกันวันนั้นนะหมอหนึ่ง เรื่องอะไรรู้ไหมครับ
<laughs> เรื่องอะไรพี่
ผมอยากรู้ว่าคนที่เขาซื้อ mini car ไปแล้วเนี่ย เขาจะซ่อม service ยังไงบ้าง
อืม
ส่งมาซ่อมได้ไหมส่งมาให้เราไปดูแลมี
รถ
after service อะไรยังไงครับ
รถถูกออกแบบมาเพื่อให้เอ่อ ดี ไอ วาย เองได้ do it yourself เลยคือ
ครับ
อะไหล่ทุกชิ้นเปลี่ยนกับ Honda ได้ทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็ถ้าคนไหนที่ซ่อมไม่เป็น
ครับ
ก็ทำการ เอ่อนำรถเข้ากับพวกร้านมอเตอร์ไซค์
ทั่วไป
ทั่วไปได้เลยอะไหล่ทุกอย่างมีหมดเพราะว่าเอ่อผมทำมาเพื่อให้
อ๋อ รองรับ
รองรับทุกที่ไม่ว่าจะอยู่เชียงรายเชียงใหม่ตรงไหนก็ลก
ถ้าคุณซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้คุณซ่อมมันได้
ถูกครับที่สำคัญคืออะไหล่ทุกชิ้นเปลี่ยนกับ Honda ได้
ผม get แล้วครับ
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวยังไง หน้าตามันออกมาไงเดี๋ยวเราคุยกันแล้วเดี๋ยว
ขอชมขอชมครับพี่
ผมว่าผมจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆ
ได้ครับพี่
ขอบคุณมากแล้วเจอกันครับเราวันนี้ต้องลาไปก่อน Mini car Thailand กันมาแบบเต็ม
<laughs>
Found myself a bar where all the lovely ladies are.
ๆฝากด้วยนะครับ